ถ้าถามผมว่ามีธุรกิจไหนไหมที่ทำ branding ประสบความสำเร็จมากๆ แล้วเป็นหนึ่งในใจผมเลยเนี่ย ผมตอบเลยครับว่านั่นคือ Coca-Cola ไม่ว่าจะเป็นคนมีเงินมากมีเงินน้อยทุกชนชั้นครับเป็นลูกค้าของ Coca-Cola หมดเลย และสิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ Coca-Cola เนี่ยปัจจุบันทำแบรนด์ให้มันนั่งอยู่ในใจเราร้อยกว่าปีแล้วนะครับ ตั้งแต่รุ่นคุณปู่เราคุณทวดเรา คุณพ่อเรา แล้วก็รุ่นเราและลูกของเราอีกคำถามคือเขาทำยังไงถูกไหมซึ่งนี่แหละครับคือที่มาที่ผมจะเอาเรื่องราวของแบรนด์ Coca-Cola โดยจะเจาะลึกเข้าไปใน part ของการทำ branding กลยุทธ์ของการทำแบรนด์ของ Coca-Cola โดยเฉพาะ และถ้าคุณคือคนที่เป็นนักธุรกิจเป็นผู้บริหารหรือคนที่กำลังทำการตลาด เมื่อคุณฟังคลิปวิดีโอนี้จบแล้ว คุณจะได้ประโยชน์อย่างมากมายมหาศาลไปต่อยอดธุรกิจคุณได้อย่างแน่นอน
กว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้บริหารที่มารับตำแหน่งใหม่โดนไล่ออกหรือโดนบีบให้ลาออกตั้งแต่ปีแรกเพราะผลงานไม่เข้าเป้านี่คือบริษัทที่ใหญ่ที่สุด ห้าร้อย อันดับแรกของโลกเพราะการขึ้นเป็นผู้บริหารเก่งเรื่องงานหรือเก่งเรื่องคนอย่างเดียวมันไม่เพียงพอครับดังนั้นการเตรียมตัวเพื่อขึ้นมาเป็นผู้บริหารจึงสำคัญมากเพราะในวันที่คุณเปลี่ยนถ่ายผู้บริหารในเวลาที่ไม่เหมาะสมในวันที่ผู้บริหารคนนั้นยังไม่พร้อมนั่นเท่ากับคุณกำลังเพิ่มความเสี่ยงให้บริษัท Fostering Future Leader หลักสูตรที่จะปั้นผู้บริหารคนต่อไปให้พร้อมสำหรับการเปลี่ยนถ่ายแบบไร้รอยต่อถูกพัฒนาเนื้อหาจากการจับมือกันระหว่าง เอส ซี จี เอช อาร์ Solution บริษัทที่มีการเปลี่ยนผ่านผู้บริหารจากรุ่นสู่รุ่นและประสบความสำเร็จมากว่า หนึ่งร้อย ปีกับ Edu Group สถาบันที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องการวางหลักสูตรผู้บริหารและพบกันในคลาสนะครับ
สวัสดีครับ ผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับ เพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยหลายครั้งเราเสียดายนะครับที่ความรู้ดีๆ framework ดีๆ ระดับโลกเนี่ยเอามาสอนเสร็จแล้วแล้วก็ถูกเอาไปใช้แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบ ซึ่งเราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็เลยเป็นที่มาที่วันนี้เอาเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังในช่อง ฉะนั้นก่อนไปฟังเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe นะครับติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวัน ซีรีส์ที่คุณกำลังฟังอยู่ตอนนี้นะครับคือซีรีส์ที่มีชื่อว่า Framework Analysis Method ครับเป็นรูปแบบการสอนอย่างหนึ่งในห้องเรียนธุรกิจสำหรับผู้บริหารอย่าง เอ็กซ์ เอ็ม บี เอ นะครับเป็นวิธีสอนที่หลายๆคนชอบมากๆที่ผมจะเอาเหตุการณ์ที่แบรนด์นั้นหรือธุรกิจนั้นเนี่ยประสบความสำเร็จจริงๆเป็น paper นะครับ research จากสำนักวิจัยหรือมหาวิทยาลัยชื่อดังในต่างประเทศเนี่ยเอามาแล้วก็มารวบรวมครับแล้วก็เอา framework หรือว่าโมเดลไม่ว่าจะเป็น framework โมเดลทางธุรกิจทางการตลาดทางการสร้างแบรนด์มาวิเคราะห์ให้คุณฟังครับว่าแบรนด์นี้ที่ประสบความสำเร็จขึ้นมาอย่างนี้ได้เนี่ยเพราะเขาใช้โมเดลหรือว่า framework อะไรซึ่งเป็นอีกหนึ่งโมดูลการเรียนรู้นะครับที่ได้รับความนิยมมากๆในหลักสูตรผู้บริหารอย่าง เอ็กซ์ เอ็ม บี เอ นะครับแล้ววันนี้เอามาเล่าสู่กันฟังเอามาแชร์ให้ฟังในห้องนี้ซึ่งในวันนี้ครับเป็นเคสกรณีศึกษาของ Coca-Cola จริงๆแล้วผมเคยเล่าประวัติของ Coca-Cola มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็ใครสนใจเนี่ยตามกลับไปฟังกันได้แต่ว่าวันนี้ครับเราจะมาเจาะลึกถึง จุดที่ Coca-Cola ทำ branding ได้ประสบความสำเร็จมากๆ มองเผินๆอาจจะบอกว่าอ้อก็ทำแบรนด์ไงทำโฆษณาไง แต่ลองได้ดูนะครับ ถ้าคุณมีแบรนด์สักแบรนด์หนึ่งอยากให้ไปนั่งอยู่ในใจคนทุก gen ได้ขนาดนี้ว่ากันตามตรงถ้าสมมติเราพูดถึงเครื่องดื่มเราพูดถึงความสดชื่น Coca-Cola ก็จะขึ้นมาเป็นชื่อแรกๆคำถามก็คือ Coca-Cola ทำได้ยังไงใน paper ที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับก็จะวิเคราะห์ framework ของการทำ branding ของ Coca-Cola ด้วยวิธีนะครับที่เรียกว่า CREATE ครับ C R E A T S Coca-Cola ใช้ framework ตัวนี้นะครับในการทำให้แบรนด์ของตัวเองเนี่ยขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งในใจของใครหลายๆคนเอาแล้ว Create คืออะไรบ้างนะครับเนี่ยวันนี้เล่าให้ฟังก่อนจะไปเล่าให้ฟังนะครับมีตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือมีการทำสำรวจครับว่าไอ้ประชากรส่วนใหญ่บนโลกเนี่ยถ้าพูดถึงน้ำอัดลมนะครับจะนึกถึงหรือว่าอยากกินแบรนด์อะไรเป็นอันดับหนึ่งโคคาโคล่าชนะเป็นอันดับหนึ่งครับยืนหนึ่งเลยเรื่องนี้คุณอาจจะฟังแล้วไม่แปลกใจอะไรใช่ไหมครับแต่ว่าตัวเลขถัดไปครับนั่นคือถ้าสมมติปิดตาผู้บริโภคนะครับแล้วก็ไม่ได้บอกไม่ได้สนใจเลยว่าเออแบรนด์อะไรนะครับให้ดื่มน้ำอัดลมสีดำเนี่ยสองแก้วนะครับเปรียบเทียบกันปรากฏว่าคนส่วนใหญ่ชอบรสชาติของเป๊ปซี่มากกว่าสิ่งนี้กำลังบอกอะไรเราครับเราอาจจะกำลังไม่ได้มีสินค้าที่ดีที่สุดในโลกหรือว่ายอดเยี่ยมที่สุดในโลกหรืออร่อยที่สุดในโลกแต่ถ้าเราทำแบรนด์ได้ดีเราก็จะสามารถเป็นเบอร์หนึ่งได้ซึ่งนั่นคือเรื่องราวของโคคาโคล่านะครับเอาล่ะ framework ที่ชื่อว่า Create นะครับมีอะไรบ้างนะครับมาลองดูกันเริ่มจากตัวแรกนะครับก็คือตัว C หรือว่า consistency ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยนะครับก็คือคำว่าสม่ำเสมอคำว่าสม่ำเสมอในที่นี้คือไม่มีการเปลี่ยนแปลง Branding คือเรื่องของการจดจำครับถ้าสมมติผมพูดถึงการ Branding เสมือนการจีบผู้หญิงในมหาวิทยาลัยแล้วกันสมมตินะครับว่าเขามีแฟนอยู่แล้วเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ควรทำนะแต่ว่าถ้าสมมติผมต้องจีบผู้หญิงคนหนึ่งที่เขามีแฟนอยู่แล้วการตลาดคือการเดินไปบอกเขาว่าผมดีกว่าแฟนเก่าคุณยังไงนี่คือการตลาดแต่ว่า branding คือการยืนอยู่ตรงนี้ทำให้เขาเห็นเราในภาพนี้ทำให้เขาเห็นเราในภาพลักษณ์และลุคแบบนี้ไปเรื่อยๆบ่อยๆจนวันหนึ่งเขารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราถึงดีกว่าแฟนคนปัจจุบันของเขานะเรื่องนี้นะครับไม่ได้ใช้แค่กับโคคาโคล่าแต่ว่าสามารถใช้ได้กับการทำแบรนด์ทุกชนิดบนโลกเลยครับคุณทำสินค้าใหม่ขึ้นมาอันหนึ่งคุณต้องยอมรับนะครับว่าคุณกำลังจะไปแย่งแฟนคนอื่นเขาคือเขาเนี่ยมีแบรนด์ในใจของเขาอยู่แล้วคุณไม่สามารถทำการตลาดเดินไปบอกว่าแบรนด์คุณดีกว่าแบรนด์คู่แข่งยังไงซึ่งนี่ไม่ใช่สิ่งที่เราจะทำในการทำแบรนด์จริงๆถ้าสมมติอยากจะทำแบรนด์เพื่อไปแย่งส่วนแบ่งของชาวบ้านนะครับเหมือนไปแย่งแฟนชาวบ้านเนี่ยมันก็จะต้องมีอีกกลยุทธ์หนึ่งนะครับก็คือไปศึกษาว่าสิ่งที่แฟนคนนั้นหรือว่าแบรนด์คนนั้นเนี่ยที่ register หรือว่าอยู่ในหัวของลูกค้าเราอยู่แล้วเนี่ยเขามีข้อดีอะไรเขามีข้อด้อยอะไรแล้วข้อด้อยนั้นเนี่ยมันด้อยมากพอที่เราจะเอาเรื่องเด่นของเรามาชูมาเกทับได้ไหมเราก็ชูจุดเด่นของเรายืนอยู่ตรงนี้ให้เขาเห็นห่างๆสุดท้ายเขาก็จะรู้สึกว่าเขาน่าจะลองเปิดใจมาหาเราบ้างอันนี้มันเป็นเรื่อง branding นะครับว่าเราจะแย่ง market share ของลูกค้ายังไงแต่ว่าสำหรับ Coca-Cola ครับคำแรกตัว C consistency คือความสม่ำเสมอครับทำให้เขาจำได้ว่าคุณคือใครถ้าคุณสังเกตให้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นโลโก้ของ Coca-Cola Packaging สีหรือแม้กระทั่งขวดของ Coca-Cola ครับมีการเปลี่ยนแปลงน้อยมากๆถึงแม้ว่าจะมีการพยายามทำให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ๆมากขึ้นแต่ความเปลี่ยนแปลงนี้มันน้อยมากจริงๆขนาดขวดแก้วเป็นขวดพลาสติกครับรูปทรงยังออกแบบมาให้ดูแล้วแบบรู้เลยอ๋อเนี่ย Coca-Cola ซึ่งนี่คือเอกลักษณ์ของแบรนด์และ Coca-Cola บอกว่านี่คือเหตุผลที่แบรนด์ถูกจดจำมาได้อย่างยาวนานสุดท้ายมันทำให้เกิดการซื้อซ้ำจำได้ซ้ำๆแล้วก็กลายเป็น top of mind หรือว่าเป็นอันดับหนึ่งในใจได้ในที่สุดกฎของการทำแบรนด์ครับมันจะมีข้อแรกเลยนั่นก็คือ consistency ก็คือการทำอย่างต่อเนื่องอย่างที่บอกนะครับเราไม่ใช่ไปพ่นคำการตลาดใส่เขาว่าผมดีกว่าผู้ชายคนนั้นยังไงแต่ผมยืนอยู่ตรงนี้ให้เขาได้เห็นว่าผมดีกว่ายังไงซึ่งการทำแบบนี้ครับมันไม่ใช่การไปยืนครั้งเดียวแล้วอ้าวเขาไม่สนใจเสร็จแล้วเราก็ไม่ไปอีกแล้วแต่มันคือการยืนอยู่ตรงนี้เรื่อยๆทุกครั้งที่เขาเห็นเราเขาก็จะจดจำเราไปในภาพนี้เรื่อยๆและนั่นแหละครับถ้าถามเขาว่าเห็นเราเป็นคนยังไงเขาก็จะตอบได้เพราะว่าเขาเห็นเราบ่อยๆแบบเดิมๆซ้ำๆนี่คือกฎข้อแรกของการทำแบรนด์ครับจริงๆแล้วในเทปก่อนหน้านี้นะครับมีการเล่า case based learning ของคาราบาวแดงเขาใช้กลยุทธ์เดียวกันนี้เลยครับในการตีตลาดที่ตีตลาดเครื่องดื่มชูกำลังกระจุยกระจายเนี่ยเป็นเพราะเขาให้ความสำคัญกับการเติมสินค้าบ่อยที่สุดคนอื่นอาจจะเติมอาทิตย์ละครั้งเขาบอกว่าเติมบ่อยกว่านั้นได้เติมได้บ่อยสุดๆไปเลยเพราะอะไรเพราะว่าถ้าวันหนึ่งที่คนเดินมาอยากหยิบเครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้ออื่นแต่มันหมดครับเห็นเครื่องดื่มชูกำลังของคาราบาวแดงวางอยู่เต็มตู้แช่เย็นๆอยู่ตรงนั้นเขามีโอกาสที่จะแย่งแฟนได้พอเข้าใจใช่ไหมครับนั่นคือตัวแรกครับคือตัว C consistency มาถึงตัวที่สองครับคือตัว R ตัว R ในที่นี้ครับมาจากคำว่า repetition หรือว่าการตอกย้ำซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆจนจำได้ถ้าเราลองดูนะครับว่า Coca-Cola เนี่ยเวลาที่เขาจะต้องทำ ad ทำโฆษณาแคมเปญสื่อสารเรานึกถึงอะไรครับแคมเปญโฆษณาของ Coca-Cola แคมเปญการตลาดต่างๆของ Coca-Cola มาคู่กับความสนุกสนานแคมเปญการตลาดของ Coca-Cola Print Ad ที วี ซี ทั้งหมดของ Coca-Cola นะครับถ้าสังเกตให้ดี Coca-Cola พูดถึงแต่คำว่าความสุขครับความสุขความเบิกบานนั่นคือสิ่งที่ Coca-Cola ตอกย้ำมาโดยตลอดและตอกย้ำอยู่เรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องดื่มกับเพื่อนและครอบครัวซึ่งพอสื่อสารภาพนี้ซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆนะครับสุดท้ายคนจำได้ความสุขเท่ากับ Coca-Cola Coca-Cola เท่ากับความสุขมันกลายเป็นของคู่กันคำถามคือเรื่องนี้มีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมผมตอบอย่างนี้ครับเราเนี่ยอาจจะห้ามใจตัวเองไม่ได้นะครับบางทีเวลาอยากจะทำแคมเปญการตลาดใหม่ๆกระตุ้นยอดขายในช่วงนี้มากเป็นพิเศษเลยทำให้โฆษณาของเราที่ออกไปครับบางทีมันมี key message อะคือสารที่อยากจะสื่อสารหลากหลายอย่างซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับแต่กับ Coca-Cola บอกว่าไม่เลยเขาจะใช้ key message หรือถ้อยคำการสื่อสารที่ย้ำอยู่ในเรื่องเดียวคือเรื่องของความสุขความเบิกบานเพราะเขาไม่ได้มองเกมในระยะสั้นครับแต่โคคาโคล่าบอกเขาต้องการเกมในระยะยาวครับคือการสร้างแบรนด์เขาผูกกับความสุขความเบิกบานฉะนั้นในระยะยาวครับสิ่งที่มัน anchor นะครับหรือว่าฝังอยู่ในสมองของเราก็คือโคคาโคล่าเท่ากับความสุขในกรณีนี้นะครับความทรงจำของกลุ่มเป้าหมายหรือว่าของเราในฐานะลูกค้าเนี่ยเราจะไม่ถูกบิดเบือนครับถ้าไม่เชื่อคุณลองเปิดโฆษณาของโคคาโคล่าย้อนกลับไปดูก็ได้นะครับคุณจะพบว่าเฮ้ยถึงแม้ว่ามันจะเปลี่ยนมาตามยุคตามสมัยเป็นโฆษณาเรื่องนู้นบ้างเรื่องนี้บ้างแต่ละอันไม่เหมือนกันนะแต่ถ้าคุณจับใจความได้คุณจะบอกได้เรื่องหนึ่งคือ มันเป็นเรื่องของความสุขฮะนั่นคือตัว R นะครับหรือว่า repetition การทำซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆจนคนจำได้ซึ่งนำมาสู่ตัวที่สามครับคือตัว E หรือว่า emotional คืออย่างนี้ครับมันมีงานวิจัยว่าคนจะจดจำอะไรได้ดีมากขึ้นดีสุดๆไปเลยถ้ามีอารมณ์ร่วมกับเหตุการณ์นั้นๆถ้าคุณไม่เชื่อนะครับลองนึกถึงเหตุการณ์อะไรก็ได้ในชีวิตเราว่าเฮ้ยย้อนกลับไปตอนสิบขวบย้อนกลับไปตอนสิบห้าขวบก็ได้ภาพที่คุณจำได้มันจะเป็นภาพที่มีเหตุการณ์บางอย่างครับมี emotional บางอย่างมีอารมณ์บางอย่างเช่นรู้สึกเศร้ารู้สึกดีใจรู้สึกอิ่มเอมภาพที่คุณจำได้มันเป็นภาพแรกเนี่ยมันเป็นเพราะความรู้สึกครับเช่นคุณดีใจมากๆเลยในงานพรอมที่คุณเรียนจบเพราะทุกคนมาแสดงความยินดีคุณเสียใจมากๆเลยพอนึกถึงป สี่เพราะว่าตอนนั้นคุณทำให้เพื่อนสนิทของคุณเสียใจคุณทำให้พ่อแม่ของคุณผิดหวังอะไรแบบนี้นะครับคือ emotional เนี่ยมันจะทำให้เราจดจำได้ดียิ่งขึ้นมากๆซึ่งมีตัวเลขที่น่าสนใจด้วยนะครับก็คือนี่ครับ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับของคนที่มีอารมณ์ร่วมกับแบรนด์นั้นนะครับจะมีความจงรักภักดีกับแบรนด์ในทางบวกร่วมด้วย แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับจะอยากจ่ายเพิ่มขึ้นคือพร้อมที่จะจ่ายในราคาที่แพงขึ้นอ่ะแล้วก็ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับก็อยากจะไปชวนเพื่อนหรือคนรู้จักคนที่เขารักมาซื้อหรือใช้บริการต่อซึ่งที่ผ่านมานะครับถ้าคุณลองสังเกตการกระทำของ Coca-Cola เนี่ยคุณลองนึกดูสิครับ ad โฆษณาตัวล่าสุดของ Coca-Cola คุณเห็นอะไรผมจำได้อยู่ภาพหนึ่งนั่นก็คือภาพที่มีคุณพ่อคุณแม่แก่ๆแล้วล่ะผมขาวเลยนะครับกับลูกๆแล้วก็หลานนั่งกินอาหารรับประทานอาหารด้วยกันแล้วก็มีโคคาโคล่าอยู่บนโต๊ะหรือมีหลายครั้งนะครับที่ผมเห็นไม่ว่าจะเป็นคนไปเต้นรำไปออกเดทหรือกลุ่มเพื่อนนะครับที่นานๆทีนัดมาเจอกันได้แล้วก็สังสรรค์กันอย่างเต็มที่ด้วยโคคาโคล่าเนี่ยครับ emotional เนี่ยความสุขที่โคคาโคล่าอยากจะตอกย้ำอยู่ซ้ำๆนี่คือตัวที่สามนะครับคือตัว E emotional ตัวต่อไปครับคือตัว A attention นั่นก็คือการทำให้คนสนใจครับต้องการทำให้ตัวเองเป็นจุดสนใจนั่นแหละว่าง่ายๆเรียกร้องความสนใจเข้ามาคือคนจะจำคุณได้คนก็ต้องสนใจคุณก่อนถูกไหมฮะซึ่งโคคาโคล่านะครับรู้เรื่องนี้และทำเรื่องนี้ได้ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีที่ใช้สีแดงนะครับสีแดงแทบจะถมหมดเลยนะครับโฆษณาบนบิลบอร์ดมีกี่อันไม่รู้แหละแต่โคคาโคล่าสีแดงถมหมดเลยนะครับคือโดดเด่นกว่าคนอื่นมองไปเห็นโคคาโคล่าก่อนเป็นอันแรกมองเข้าไปที่ตู้น้ำครับที่ตู้แช่เย็นที่เป็นกระจกนะอย่างเช่นในร้านสะดวกซื้อมองเห็นโคคาโคล่าเป็นอันแรกแล้วก็ให้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับในยุคแรกๆเนี่ยขวดของโคคาโคล่าเป็นเหมือนขวดน้ำอื่นๆครับคือขวดแก้วที่เป็นทรงกระบอกตรงๆแต่โคคาโคล่ารู้ดีครับว่าร้านสมัยนั้นไม่มีตู้เย็นนะครับเขาจะแช่ใส่น้ำแข็งแล้วก็เอาขวดน้ำต่างๆแช่ลงไปในน้ำแข็งเวลาคนอยากกินโคคาโคล่าเอื้อมมือลงไปจับเนี่ยใต้น้ำแข็งครับเขาไม่รู้ว่าอะไรคือขวดอะไรบางทีหยิบมาอาได้น้ำองุ่นเอาไปกินบางทีหยิบมาหาโคคาโคล่าไม่เจอครับเห็นไหมอยากจะให้คนจดจำอยาก repeat มันทำไม่ได้เพราะมันยังไม่ได้ attention เราต้องการเป็นที่สนใจครับโคคาโคล่าเลยออกแบบขวดนะครับให้เป็นรูปทรงอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าขวดทรงนาฬิกาทรายซึ่ง จดลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ คือใครก็ตามไม่สามารถทำขวดทรงนี้ได้อีกแล้วบนโลกใบนี้ ยกเว้นโคคาโคล่าคนเดียว นั่นก็เลยทำให้สมมติอยู่ในร้านต่างๆ มองไปโคคาโคล่าจะเป็นขวดที่เด่นที่สุด แช่อยู่ในถังน้ำแข็งหยิบลงไป เขาจะรู้เลยว่า เฮ้ย นี่ไง หยิบโคคาโคล่าได้แล้ว เนี่ยครับ A หรือว่า attention ต่อไปคือตัว T ครับ T ในที่นี้หมายถึง time and frequency นะครับ time คือเวลา frequency คือความถี่ Coca-Cola จะพยายามหาจังหวะและเวลาครับในการตอกย้ำแบรนด์ตัวเองอยู่เรื่อยๆ รวมทั้งความถี่ที่เหมาะสมครับ คือไม่ได้โผล่มาบ่อยเกินไปให้คนรู้สึกรำคาญและเบื่อหน่าย ไม่ได้ห่างเกินไปจนทำให้คนลืม ยังคงวนเวียนอยู่ในชีวิตเราอยู่ในสายตาเราเรื่อยๆ ผมย้อนกลับไปผมรู้สึกว่าเออใช่นะผมเห็น ad โฆษณาของโคคาโคล่าอยู่ตามรถไฟฟ้าบ้าง แต่ไม่ใช่ทุกครั้งครับ ตอนที่เห็นเนี่ยก็รู้สึกว่าเห็นจนแบบโหเห็นเต็มตาเลยทั้งรถไฟฟ้าเปิดประตูออกมาก็เจอ ad print ad ก็เจอเดินไปห้างก็เจอ แต่มันไม่ได้เห็นบ่อยจนมันเอียนครับ บางทีสถานีที่ผมว่าเนี่ยก็ไม่มี ad โคคาโคล่าเลยนะครับ ก็เป็น ad อื่นๆ ที่ไม่เกี่ยวอะไรเลย แล้วอยู่มาวันหนึ่งโคคาโคล่าก็กลับมาอีกแล้ว ผมว่าเรื่องเวลาและจังหวะเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เรื่องนี้จริงๆแล้วมันจะมีหลักจิตวิทยาที่ชื่อว่า spacing นะครับ คือการเว้นระยะห่าง ถ้าอยากให้คนจำอะไรได้มากขึ้น ไม่ใช่การอัดตุ้ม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 เข้าไป แต่ว่าอัดเข้าไปให้เขาได้เห็นให้เขาได้สนใจ หายไปจากชีวิตเขาบ้าง แล้วกลับมาใหม่ แล้วหายไปบ้าง แล้วกลับมาใหม่ สุดท้ายเราจะทำให้เขาจำได้ในระยะยาว มันเหมือนอะไรครับเหมือนการจีบหญิงเลยเนาะ เข้าไปจีบจีบจีบอย่างเดียวก็ไม่ใช่ว่าจะจีบได้นะจีบจีบหน่อย ห่างบ้างให้เขารู้สึก เฮ้ย หายไปไหนนะ คิดถึงนะ ถูกไหมครับ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ และตัวรองสุดท้ายครับ ตัว E ซึ่งมาจาก experience ครับ ผมว่าอันนี้หลายคนเดาออก คือการสร้างประสบการณ์ตรงๆให้กับผู้บริโภค โดยคนเราจะจดจำอะไรได้มากขึ้น หรือว่าผูกพันมากกว่าเดิมเนี่ย เมื่อมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันมี experience จริงๆ ไม่ใช่แค่เห็นผ่านตาได้ยินเสียงผ่านๆ ซึ่ง Coca-Cola ก็จะพยายามทำแคมเปญตลอดนะครับ โดยการไม่ว่าจะเป็นมี experience มีจุดมีสถานที่ต่างๆ เช่นออกบูธออกกิจกรรมอย่างเช่นในสงกรานต์อย่างเงี้ยนะครับ คือร้อนๆเหนื่อยๆนะครับ ก็จะได้เจอ Coca-Cola คุณก็จะได้ลอง Coca-Cola ตรงนั้น หรือถ้าคุณเคยเห็นนะครับ Coca-Cola กับ Sprite ที่ไปอยู่ตามชายหาดคนเล่นมาร้อนๆเหนื่อยๆนะครับ ก็ไปกดปุ่มแล้วมันก็สาดน้ำซ่าลงมา คือเราก็สดชื่นถูกไหมแต่ตอกย้ำเข้าไปว่าเนี่ยคือความสดชื่น experience ให้เห็นได้ในชีวิตจริงๆ ให้เราลองได้ในชีวิตจริงๆ และตัวสุดท้ายครับคือ S storytelling จากทั้งหมดที่ว่ามาครับ ถ้าคุณสังเกตให้ดี Coca-Cola จะเรียบเรียงและร้อยเรียงเรื่องราวให้เป็นเส้นเรื่องเดียวกัน นั่นคือเรื่องของความสุข เรื่องของความเบิกบานนะครับ แล้ว Coca-Cola ก็ช่วยเติมตรงนั้นได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสดชื่น การเติมความสุขให้กันและกัน การเติมความสุขให้ตัวเอง การสร้างเรื่องราวทั้งหมดเหล่านั้นก็จะทำให้ Coca-Cola ได้ตอกย้ำลงไปถึงความเป็นความสุขของคุณ นั่นคือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนึกถึงความสุข ก็จะนึกถึง Coca-Cola นึกถึง Coca-Cola ก็คือนึกถึงความสุข เมื่อเส้นเรื่อง storytelling ของคุณชัด คุณก็จะรู้เองว่า ad โฆษณาของคุณควรจะทำอะไร ad ทีวีของคุณควรจะทำอะไร ad ที่อยู่บนโซเชียลของคุณควรจะทำอะไร นั่นคือสิ่งที่คุณจะรู้ได้เอง ถ้าคุณมี storytelling ที่ชัด แต่ถ้าคุณไม่มี storytelling ที่ชัดเลย คุณก็จะทำ ad ทำโฆษณาแบบสเปซสปะ สุดท้ายคุณอาจจะได้ยอดขายกลับมาบ้าง แต่สุดท้ายจะไม่มีใครจำแบรนด์คุณได้เลย หรือสุดท้ายแบรนด์คุณก็ไม่ได้ไปตั้งอยู่ในใจใคร แค่ขายได้ไปวันๆ ไม่ได้ชนะระยะยาวได้เป็นร้อยปีเหมือนอย่างโคคาโคล่าและนี่คือเรื่องราวและ framework การสร้างแบรนด์กว่าร้อยปี จนนั่งอยู่ในใจคุณได้ของโคคาโคล่าและนี่คือการเรียนธุรกิจแบบที่เรียกว่า Framework Method Analysis ของ เอ็กซ์ เอ็ม บี เอ นะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณ และก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆ ที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันนะครับ และก่อนจากกันไปวันนี้ผมมีคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ครับ ถ้าคุณคือคู่แข่งของ Coca-Cola อย่างเป๊ปซี่คุณจะตีตลาดนี้ยังไง ในวันที่คุณรู้แล้วนี่ว่า Coca-Cola ทำธุรกิจยังไงบ้าง คนที่ตอบได้ถูกและโดนใจทีมงานมากที่สุดนะครับ ทีมงานจะส่งรางวัลไปให้ คุณจะชอบรางวัลนี้อย่างแน่นอน และอย่าลืมติดตาม episode การทำ branding ของ Pepsi ในสัปดาห์หน้า อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ และถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆคุณด้วย โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจอยู่ หรือทำการตลาด ผมเชื่อว่าเขาจะได้ประโยชน์อย่างแน่นอน และเหมือนเดิมอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไร อยากให้แชร์เรื่องอะไร อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวผมจะหาโอกาสมาเล่าให้ฟังสำหรับวันนี้ก็ต้องบอกว่าขอบคุณ Research นะครับจากทีมสำนักข่าวธุรกิจ The Insider นะครับ และถ้าคุณอยากจะฟังเรื่อง Insight ของธุรกิจต่างๆ ผมมีสัมภาษณ์อยู่ใน The Insider Podcast นะครับ ไปสัมภาษณ์ Podcast คนเก่งๆนักธุรกิจดังๆ มาเล่าเรื่อง Insight ที่ไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อน ให้คุณได้ฟังใน The Insider Podcast แต่ละตอนสนุกกันมากๆ อย่าลืมตามไปติดตามกันได้ในช่อง The Insider นะครับ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์เช่นกันสำหรับวันนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ